On the Green สัปดาห์นี้นะครับวันที่สนามกอล์ฟ Dynasty Golf Country Club นะครับผม บอกเลยว่าบรรยากาศช่วงหน้าหนาวครับ อากาศส่งเสริมมากดีมากเลยนะครับผมเหมาะกับการเล่นกอล์ฟมากครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเล่นลูกสั้น หรือการแก้ไขออกจากป่านะครับ วิธีการเลือกเล่นช็อตให้ถูกต้อง และง่ายที่สุดนะครับ เวลานักกอล์ฟนะครับ ทุกท่านเลยเวลาจะเล่นออกจากป่า เราจะมองว่าเฮ้ยอยู่จากอยู่ในป่าเล่นข้ามต้นไม้ลอยข้ามต้นไม้ให้สูง แต่จริงๆเป็นวิธีการเลือกที่ผิดไหมผมบอกว่าไม่ผิด ใช้คำว่าเราต้องมีกระบวนการการคิดที่เลือกจากลูกต่ำไปลูกสูงนะครับ ก็คือการมองนะครับ ถ้าเรามองสูงเลย การตีลูกสูงเนี่ยบางทีเป็นการตีที่เล่นยากกว่า หรือว่าการเปิดหน้าไม้เนี่ยความ stable หรือความมั่นคงเนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับ แต่การเล่นลูกต่ำเนี่ยเป็นมุมมองที่ลูกเนี่ยพุ่งออกไปและหน้าไม้เนี่ยไม่เปลี่ยนภาพ ก็คือถ้าเรา address หน้าไม้ปกตินะครับ อย่าง pitching wedge นะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด องศา ถ้าเราตีในมุมปกติ หรือว่าให้ไม้ทำงานปกติเนี่ยลูกเนี่ยจะพุ่งตามออกไปตามเป้าหมายอย่างเป็นเป็นทิศทางที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเราใช้ หกสิบ หรือ ห้าสิบหก เพื่อเล่นสูงเนี่ยบางทีเราต้องเปิดหน้าไม้เพื่อ loft ข้ามหรือโยนข้ามนะครับ ความผิดพลาดก็จะสูงมากกว่า error ก็จะสูงมากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากให้ไปลองเล่นดูนะครับ กับการเลือก choice ในการเล่นออกจากป่านะครับ ลูกต่ำกับลูกสูง ลองเลือกเล่นให้ดีนะครับ ถ้าเราเลือกได้แล้วว่าเราจะเล่นลูกต่ำหรือลูกสูงนะครับ อย่างลูกนี้นะครับ มุมสูงเนี่ยขึ้นไม่ได้เลย ต้องเล่นเป็นลูกต่ำ วิธีการเล่นก็คือผมจะใช้ pitching wedge ในการตีนะครับผม มุมมองการมองนะครับ ให้เรามองหาจุดที่กว้างที่สุด เพื่อให้ลูกเนี่ยเราปลอดภัยจากอุปสรรคน้ำหรือว่าทรายที่อยู่ข้างหน้า แต่ที่สำคัญอย่าลืมต้นไม้ด้านหน้าของท่านนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งหลักเลย ถ้าเราไม่ผ่านต้นไม้ต้นหน้าเนี่ย โอกาสที่เราจะเสียแต้มเนี่ยก็สูงนะครับ วิธีการตีนะครับของการตีลูกต่ำนะครับ ง่ายนิดเดียวก็คือหาจุดเล็งที่ลูกเราจะออก ลูกเราจะออกทางด้านขวานะครับ ให้วางหน้าไม้ตรงจุดที่ลูกจะไปนะครับสองนะครับ ยืนเหมือนการเล่นลูกสั้นเลยคือลดเท้ามาหน่อยแล้วก็เปิดนะครับ ทิ้งน้ำหนักไว้ซ้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสามนะครับ ขึ้นไม้นะครับ เราจะไม่หักข้อมือขึ้น หรือว่าหมุนไม้ขึ้นนะครับ เราจะเป็นการ turn หน้าอกออกไปตรงๆเลย turn แล้วยืดไม้ออกตรงๆ แล้วก็ turn กลับมา โดยที่แขนจะเป็นค่อนข้างเป็นเส้นตรง เพื่อที่ทำให้หน้าไม้เนี่ยไม่มีการบิดเบี้ยว ลูกจะออกไปตามทิศทางที่ต้องการเลยครับผมไปลองใช้กันดูนะครับ